นี่เป็นตัวอย่างที่ เป็นขาของคุณลุงคนหนึ่งนะครับ ที่ปกติดำปื้อเลย
ธรรมศาสตร์นี่ต้องสอบเข้า
ต้องสอบเข้า แล้วก็เรามาเจาะเลือดนี่เป็นครั้งที่สี่แล้ว เจาะไปเจาะไปเนี่ยส่วนไหนที่เราเจาะมันก็จะสะอาด
เหมือนราม รามก็ต้องสอบ
สะอาดขึ้น ฝั่งนู้นก็เจาะไปหลายครั้ง สี่ห้าครั้งละ ส่วนไหนที่เราดึงเลือดเสียออกมันก็จะกลายเป็น ส่วนเว้าที่สะอาดขาวขึ้น ส่วนไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ยังจะดำอยู่ ทำงี้ไปบ่อยๆก็จะดีขึ้นดีขึ้น
เนาะ
เป็นไงครับ ทำไปสี่ครั้งแล้วรู้สึกไงบ้างครับ ทำแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ ก็รู้สึก แต่ หัวเข่ามันเสื่อมมันเลย
อ่าหัวเข่ามันเสื่อมนะไม่ได้ทำมานาน
อากาศหนาวมันเลยปวด
จากแต่เดิมที่ดำๆเดี๋ยวนี้กลายเป็นขาวขึ้นเลยนะ
อืม
เออ เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์มาทำอีกนะ อีกสองอาทิตย์น่าจะโทรไปบอก โอเค นี่เห็นไหม <laughs> ค่าแตกต่างชัดเจนมากเลย นี่เป็นอาการเท้านะ เดี๋ยวจะได้มาเปรียบเทียบ เมื่อฝั่งนี้ ตัวนี้ดีขึ้นแล้ว ตัวนี้นะ ตัวนี้ขาวแล้ว
นี่ขาวขาวไปแล้ว
แต่ตรงนี้ยังดำอยู่นะ เนี่ยนี่ให้เห็นว่าผิว นิ่ม เนี่ยนิ่มเลย ตรงนี้ไม่ได้ทำในแข็งโป๊กเป็นเป็นแผ่นเป็นปื้น แต่ตรงนี้พอทำแล้วจะนิ่มสวยเลย หรือเลือดไหลเวียนดีมันจะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ยังแข็งอยู่ ก็แตกต่างนะเนี่ยแข็งโป๊ก